สวัสดีค่ะ เลขเด็ด AI ChatGPT ส่องแนวทางหวยปัญญาประดิษฐ์งวดวันครู สิบเจ็ด เดือน หนึ่ง หกแปด ปัญญาประดิษฐ์ครองเมืองเปิดเลขเด็ด สอง สำนัก เอ ไอ ChatGPT Gemini วิเคราะห์แนวทางหวยงวดวันครู สิบเจ็ด มกราคม หกแปด งานนี้ เอ ไอ ตัวไหนแม่น คอหวยจับตาลุ้นรวยรับปีใหม่ ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ก็เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น รวมไปถึงแวดวงศาสตร์ตัวเลขอย่างหวยก็เช่นกัน และเพื่อให้เข้ากับยุคที่ใครๆก็เรียกว่า เอ ไอ ทีมงาน The Tiger ก็ได้รวบรวมเลขเด็ด เอ ไอ จาก สาม แพลตฟอร์มดังได้แก่ ChatGPT Gemini เพื่อเป็นแนวทางการลุ้นรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ให้ผู้อ่านทุกท่าน ในงวด สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด เว็บไซต์ เอ ไอ ChatGPT และ Gemini ได้รวบรวมทั้งเลขเด่นเลขท้าย สอง ตัวและเลขท้าย สาม ตัว ซึ่งเป็นการคำนวณจากสถิติหวยย้อนหลัง สิบ ปี เพื่อให้ได้หมายเลขที่มีความน่าจะเป็นและสามารถนำไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคได้ เลขเด็ดจากเจ้าสำนัก ChatGPT สิบเจ็ด เดือน หนึ่ง หกแปด เลขเด่น เก้า เลขท้าย สอง ตัว ศูนย์แปด หกสอง หนึ่งเจ็ด เลขท้าย สาม ตัว สองห้าสี่ แปดสามหก เจ็ดศูนย์เก้า เลขเด็ดจากสำนัก Gemini สิบเจ็ด เดือน หนึ่ง หกแปด เลขเด่น เจ็ด เลขท้าย สอง ตัว หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า ห้าเจ็ด เจ็ดเจ็ด เลขท้าย สาม ตัว เจ็ดหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหก หกเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้า ห้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ด เลขเด่นอิงจากแนวโน้มและเลขวันหวยออก เลขเด่นสุดเจ็ด เลขวันหวยออกปรากฏบ่อยในสถิติเดือนมกราคมจากการสันนิษฐานเด่นรองหนึ่งเลขวันหวยออกเลขวันครู เด่นรองห้าปรากฏบ่อยในสถิติเดือนมกราคมจากการสันนิษฐาน สอง เลขท้ายสองตัววิเคราะห์เลขเด่นเลขวันครูแนวโน้มเลขเบิ้ลเน้น หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า ห้าเจ็ด เจ็ดเจ็ด เลขเด่นเลขวันเลขเบิ้ล รอง หนึ่งหก หกหนึ่ง ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า ห้าหก หกห้า เลขวันครูผสมเลขเด่นกัน ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด เก้าเจ็ด ห้าห้า หนึ่งหนึ่ง เลขที่ออกบ่อยในเดือนมกราคมจากการสันนิษฐานและเลขเบิ้ล ข้อ สาม เลขท้าย สาม ตัววิเคราะห์เลขเด่น เลขวันครูและแนวโน้มเลขหาม เน้น เจ็ดหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหก หกเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้า ห้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ด เลขเด่น เลขวัน เลขหาม เลขเบิ้ล รอง เจ็ดห้าศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าห้า เก้าเจ็ดห้า หนึ่งหกเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดห้าหก ห้าเจ็ดหก ผสมเลขเด่น เลขวันครู กัน ศูนย์เจ็ดห้า สองเจ็ดห้า เก้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดสอง หนึ่งห้าห้า ห้าห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้า เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ด เลขที่ออกบ่อยในเดือนมกราคมจากการสันนิษฐานและเลขเบิ้ล หากพิจารณาสถิติตัวเลขทั้งสองเว็บไซต์นำมาแบ่งปันนั้นจะเห็นได้ว่าเลขที่มาแรงที่สุดในงวด สิบเจ็ด เดือน หนึ่ง หกแปด ได้แก่เลขท้าย สอง ตัว หนึ่งเจ็ด ซึ่งเป็นเลขที่ตรงกับวันที่ของวันออกรางวัลงวดหลังวันครู โดยทั้งสองเว็บไซต์ปัญญาประดิษฐ์และปรากฏเลขตรงกัน อย่างไรก็ดีทีมงานขอให้ท่านผู้ฟังได้ระลึกเสมอว่าการเสี่ยงโชคมีความเสี่ยงดังนั้น ควรลงทุนแต่พอดีระมัดระวังไม่ให้เดือดร้อนตนเองและผู้อื่น ขอบคุณไทเกอร์ค่ะ